ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดทค่ะ ทีมต่อไปดีกว่า
ทีมต่อไปดีกว่าทีมคุณกฤตครับผมขอเชิญคุณ Snow Ice ครับ
Snow Ice
ถ้าคุณอยากแต่งงานมากแต่คุณกฤตเนี่ยเขาไม่เคยเอ่ยปากขอคุณแต่งงานสักที
เออ อืม
คุณจะมีวิธีเกลี้ยกล่อมเขายังไงให้เขายอมขอคุณแต่งงานครับ
อ๋อ อย่างนี้นะคะ คือไอจะบอกว่าเกิดวันที่สี่ธันวา แล้วก็พี่กิจเกิดวันที่ห้าธันวา ถ้าเกิดว่าเราจัดวันเกิดจะเป็นตอนเที่ยงคืน
อืม อืม
Snow Ice จะเป็นคนไปขอพี่เซอร์ไพรส์แต่งงานเองค่ะ
เออ แล้วคิดว่าแล้วถ้าเขาแบบว่า
ค่ะ
ถ้าเขายังไม่ยอมเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าขอเราขอแต่งงานขนาดนี้แล้วอ่ะ
อืมเขาต้องมีเหตุผลนะคะที่ไม่ยอมแต่งงานกับเรา
อืม
แต่การที่เขาคบเรามาในระยะเวลาที่ยาวนานก็คือมันเป็นการพิสูจน์แล้วอะค่ะว่าเราอยู่ด้วยกันมันโอเคแล้วไม่ต้องแต่งงานก็ได้
เออ เออ
ค่ะ
อ้าวเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ต่อไปคุณโชว์ คุณโชว์ครับคุณมีวิธีที่จะเกลี้ยกล่อมคุณกฤตยังไงให้เขาเนี่ยยอมแล้วก็ขอคุณแต่งงาน
อ๋อง่ายมากค่ะ
ครับ
ก็ต้องพิสูจน์ว่าโชจะเป็น wife ที่ดีมาก จะพาหมาไปเดินเล่นทุกวัน
เออ
จะเก็บบ้านให้ล้างจานให้ clean บ้านทุกอย่าง แล้วก็ตอนเดินกันจับมือกันต้องใช้มือนี้ค่ะ
ทำไมคะทำไมต้องใช้มือนี้คะ
ก็ไว้แหวนไงคะแหวนต้องอยู่มือ
อ๋อ
อ๋อจะได้มาอยู่มือนี้
เฟิร์นไม่ทำไม่พาหมาเดิน
ไทยแลนด์ร้อนมากนะคะแค่จะ
เออ
อ่า
บอก
เออ ในการที่จะพาหมาไปเดินเล่นเป็นอะไรที่ไม่ใช่ทำกันง่ายๆ
ใช่
ใช่แต่โชยอมทำให้พี่
เออ เออ
อ่า โอเคขอบคุณครับคุณโจครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
สองสาว
จริงใจทั้งคู่นะ
คุณสโนไอซ์และคุณโช
เออ
สิบวินาทีเริ่ม
เฮ้ย
จะบอกไส้กรอกอีสานอร่อยมาก
เฮ้ย เฮ้ย เอามาดูนิสัยนิสัยก็หน้าตาไง ดูนิสัยก็หน้าตาดูนิสัยก็หน้าตา
แม่
โอ้
แม่ มันผมชอบ
วันนี้รายการเราครบทุกรสจริง ๆ เลยนะคะ Snow White ก็มาด้วยนะคะ แต่นี่เป็น Snow Ice
ใช่ค่ะ
อุ้ยเราคิดว่าคุณจะต้องได้ไปเดทแน่ๆเลยอะแล้วเขาไปเลือกใครอะคะอีกคนนึงอะ
อ่าอันนี้ก็ ยกให้อ่าอันดับสองมิสแกรนด์ไปละกันเนาะเพราะว่าตรงเนี้ยก็สมศักดิ์ศรีอยู่
อ๋อเขามีตำแหน่งมีมงเอาไงฝากถึงพี่กฤตหน่อยดีกว่าค่ะ ไม่ยอมเลือกเราค่ะ
ฝากถึงพี่กิตหน่อยนะคะว่าถึง Snow White นะคะจะชอบคุยกับนก แต่ Snow White คนนี้ไม่ได้อยากนกนะคะ แล้วก็แอปเปิลที่ให้ไปอะค่ะ มันคงยังอาบยาพิษไม่พอ ใช่ไหมคะ
อาตาคุณละเชิญคนแรกคุณยุ้ยมาก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะคุณยุ้ยคุณยุ้ยคะ
ค่ะ
คำถามที่คุณเหมฝากมาถามก็คือว่าถ้าสมมติว่าคุณกับคุณเหมคบกัน
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งคุณเหมเนี่ยไปปาร์ตี้กับเพื่อนแต่เวลากลับมาเนี่ยเขาไม่ได้กลับมาตัวเปล่า
ค่ะ
เขากลับมาพร้อมกับรอยลิปสติกทั่วเรือนร่างกายของเขาเลยคุณจะจัดการกับเหตุการณ์นี้อย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เวลาพี่เหมเข้ามาในบ้านนะคะ น้องยุ้ยก็ถ้าเห็นรอยลิปสติกเต็มตัวเนี่ย น้องยุ้ยต้องอันดับแรกเลยคือมีสติค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโผงผาง พี่เหมทำไมรอยลิปสติกเยอะอย่างนี้ ก็อาจจะทำให้เราทะเลาะเบาะแว้งกัน เราใช้น้ำเย็นเข้าลูบค่ะ โดยการเตรียมผ้าเย็นนะคะ ชุบน้ำเย็นหรือว่าอ่าชุบน้ำแข็งเย็นๆเช็ดตัวให้พี่เหมนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดคือคุยณตอนนี้คืนนี้อาจจะยังไม่ได้อะไรค่ะ เราคุยตอนเช้าดีกว่านะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณแม่ยุ้ยฝากสอนไว้เสมอค่ะว่า การที่เราเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเราจะมีแฟนหรือมีสามีเนี่ยเราต้องแกล้งโง่ค่ะ
โอ้โห เชิญครับ
เชิญค่ะ
สุดยอด
ต่อไปนี้นะคะขอเชิญทุกท่าน
รอดูตัวหลังครับผม
พบกับคำตอบที่ไม่มีสาระ ขอเชิญคุณส้มค่ะ
อาจจะมีก็ได้
อ่ะเดี๋ยวดู
เออ เออ
เอาละเอาละ
เออ
พ่อแม่พี่น้องคะ
คุยกับใคร
อ๋อพี่เขาค่ะ
ครับผม
รอบสุดท้ายแล้ว
เออ
ช่วยหนูด้วยนะคะ
เออ
เออ
คุณส้ม
ขา
คุณจะจัดการยังไง
ก็จะถามพี่เหมก่อนว่าไปปาร์ตี้อะไร
เออปาร์ตี้กับเพื่อนปาร์ตี้ธรรมดา
ใช่ เอาปาร์ตี้กับเพื่อนธรรมดาก็ถามว่ามีใครเล่นเกมหรืออะไรไหม
เออเป็นเกมหรือเปล่า
ใช่เราคือเราคิดในแง่ดีก่อนว่าเขาเขาก็ต้องมีอะไรอ่ะเขาถึงมีเหตุผลที่ว่ามีลิปสติกอยู่บนตัว
เออ เออ
เอ อ
แล้วก็ไปปาร์ตี้ก็มีสาวๆอ่ะเอาตรงๆอ่ะมีอ่ะมีผู้หญิง
มีสาวๆ
เออ
หนูก็จะบอกกลับไปว่าหนูทำได้มากกว่าบนตัวพี่อะค่ะ
อ้าวเชิญ
เชิญค่ะส้ม
อ่ะคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับผมสิบวินาที เริ่ม ไปอย่างรวดเร็ว ส้มคร บ
คนนี้ก็มีมงมีตำแหน่งมีพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าโดนตัดความสัมพันธ์ทำไมเขาถึงตัดความสัมพันธ์กับเราอะคะ
เพราะว่าหนูอาจจะสวยเกินไปหรือว่าโลกสวยเกินไปพี่เหมก็เลยไม่ชอบ เพราะว่าพี่เหมเขาชอบแบบบ้าๆบอๆตองๆอะค่ะ
เอาเป็นอย่างนั้นไป
ใช่
ฝากอะไรถึงพี่เหมหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะจะจะบอกพี่เหมว่าพี่เหมพลาดแล้วนะคะ ที่ไม่ชอบคนดีๆไม่ชอบคนสวยๆอย่างหนูนะคะ แต่พี่เหมชอบคนบ้านะคะ คนที่สติแตก และสุดท้ายนี้พี่เหมอดกินทุเรียนหมอนทองแล้วล่ะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆและ The Choice ทั้งสี่คนครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ที่นี่ที่เดียวที่มาและคุณได้รู้จักนะครับผมคนแปลกหน้า หรือศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบ และที่สำคัญเราให้คุณไปเดทกัน เขาเลือกคุณแต่คุณต่างหากที่หล่อสวยเลือกผู้ The Choice ได้
ค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดท
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ผ่านไปแล้วสำหรับการเลือกคู่เดทของทั้ง สี่ หนุ่ม ซึ่งคุณเดย์เลือกเดทกับคุณมิกิ คุณตะเลือกเดทกับคุณนัตตี้ คุณกฤตเลือกเดทกับคุณโช และคุณเหมเลือกเดทกับคุณส้ม บรรยากาศเดทของแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ เริ่มกันที่คู่นี้ คู่ที่มีแต่หนุ่มๆอิจฉา เพราะหนุ่มเดทควงสาวสวยหมวยแบบเหงาๆอย่างสาวมิกิ มาทำให้ใครต่อใครที่มองมาแทบละลาย แต่ทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตสบายๆร้องคาราโอเกะก็ดูเข้าขา เพราะเขาทั้งสองคนตรงสเปค เลยไม่ต้องงัดไม้เด็ดมาโชว์ ดูสิป้อนน้ำป้อนขนม มองตาเป็นมัน ก่อนกลับก็หยิบกล้องมาเซลฟี่คู่กัน ความสุข happy นั้นไม่เข้าใครออกใครซะจริงๆ และคู่เดทสุดแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร นั่นก็คือคู่เดทคู่ใหม่ของหนุ่มตากับสาวนัตตี้ ที่เธอคนนี้พยายามจะ sexy ใส่คุณตาอยู่ตลอดเวลา เดทวันนี้เธอบอกคุณตาว่า ขอให้พี่ช่วยร้อง เดี๋ยวน้องจะเต้นให้ แต่ด้วยท่าเต้นของน้องช่างเร้าใจทำให้คุณตาร้องต่อไปอีกไม่ไหวจริง ๆ งานนี้เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเดทในฝันดี หรือว่าฝันร้ายกันแน่ล่ะครับ คุณผู้ชม มาดูคู่เดทคู่นี้ของหนุ่มกฤตหนุ่มตีที่มีรอยยิ้มกระชากใจ กับสาวโชว์สวยใสหมวยอินเตอร์ ที่ชวนกันมาดีดาในบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก ทั้งคู่เล่นเปียโนบรรเลงเพลงรักกันแบบแนบชิด ใครเห็นไปต้องละลาย เหนื่อยก็พักทานอาหารหยอกล้อกันไป คนหนึ่งตีกับคนหนึ่งหมวย เหมาะสมกันจะตาย จังหวะนี้คงไม่มีคู่ไหนสวีทกันได้บาดตาบาดใจ เท่าคู่นี้อีกแล้วล่ะครับ และคู่สุดท้ายคู่จิ้นที่ทนความอินของคนดูไม่ไหว ก็เลยต้องกลายมาเป็นคู่เดทในฝันกันไปจริงๆ คือคู่ของหนุ่มเหมหนุ่มขี้เล่น กับสาวหน้าทะเลนน้องส้ม เป็นคู่ที่ใครๆก็บอกว่าเหมาะสม เพราะเป็นคนอารมณ์ดีทั้งคู่ เดทครั้งนี้ก็ดูไม่ธรรมดา นอกจากจะหยอกล้อกันไปมา น้องส้มยังโพสท่าให้พี่เหมถ่ายอีกด้วย งานนี้บอกเลยว่าสวยก็ไม่ช่วยอะไร เพราะสมัยนี้เขาว่าไว้ สวยมักนก ตลกมักได้นะครับ อ้าวรู้ว่า
H group. Have a good dream.